เรียกได้ว่าไปหว่านเสน่ห์จนทำให้พี่สาวเกาหลีเนี่ยโดนเขาตกกันเข้าอย่างจังเลยค่ะสำหรับน้องแทดฐาปนาหรือแทด ATLAS พอเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่มๆ ATLAS และศิลปินอีกหลายท่านได้ยกทัพไปเสิร์ฟความสนุกกันถึงที่เกาหลีใต้กันเลยทีเดียว กับงานสวัสดีโซลไทย Festival 2025 และดูเหมือนว่าครั้งนี้เจ้าแทด ATLAS เนี่ยจะมัดใจพี่สาวเกาหลีและแฟนๆต่างชาติได้อยู่หมัดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องแทดที่น่ารักนุบนิบหรือจะเป็นพี่ถาคนเท่สุดคูลที่ไม่ว่าจะจับไมค์แรปเมื่อไหร่ก็ทำแม่ๆหวั่นใจกันเป็นแถว บอกเลยว่าไม่ว่าจะร่างไหนก็ตกแฟนๆเกาหลีเข้าด้อมกันมาอีกเพียบ วันนี้พวกเราเลยจะพามาส่องคอมเมนต์ของพี่สาวเกาหลีที่มีต่อน้องแทดหรือพี่ถา ATLAS กันค่ะ แต่ขอเตือนทุกคนไว้ก่อนนะคะว่าให้ระวังหนุ่มน้อยมากความสามารถคนนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะว่าถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะโดนเขาตกแบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยค่ะ
You're my only one ที่รักครับ I only you.
แทดมีเสน่ห์ น่ารัก และอบอุ่นมาก ใครตกหลุมรักเขาแล้วก็จะโงหัวไม่ขึ้นเลย ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นรักครั้งแรกยังไงอย่างนั้นแหละ และเขาก็เหมือนเป็นน้องชายที่พี่สาวทั้งหลายเนี่ยตามหาเลย เขามีรอยยิ้มบุ๋มที่น่ารักด้วยนะ แต่เวลาร้องแรปเนี่ยก็จะดูเท่และมีเสน่ห์แบบฐาปนาโอปป้าเลยล่ะ
누가 누구 팔아보든 상관 안 해. 너만 필요해. 계속 맴돌아 내 맘속에. 너만 좋다면 팔아갈게. 뭘 당해도 돼. 그 옷을 무서워.
จนมีแฟนๆหลายคนค่ะถึงกับถามว่าที่รักอยากจะคบกับฉันไหม พร้อมกับโพสต์วิดีโอเท่ๆของพี่ถาในงานกันเต็มเลยค่ะ
자기야. 나랑 사귈래?
บางส่วนก็บอกว่าพอถอดแว่นปุ๊บก็ออกมาเป็นเจ้าหมีที่หล่อสุดๆเลย ฉันรอแค่ให้เขาถอดแว่นออกนี่แหละ ฉันเผลอตกหลุมรักน้องแทดเข้าไปแล้ว ส่วนอันนี้เหมือนเขาจะชมปนแซวๆกับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องแทดนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าแทดเนี่ยได้ส่งหัวใจให้ตลอดเลย น่ารักมากๆ มาจากดินแดนลูกพีชหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเสือแต่ตอนนี้มาเป็นแมว Cash my wallet ให้เธอไปหมดแล้วรู้สึก lonely แต่ก็คงน่ะโอเค baby.
นอกจากนี้อยากจะถามทุกคนว่าเชื่อเรื่องกล้องไหลกันไหมคะ เพราะพี่สาวเกาหลีเนี่ยก็ไหลตามน้องแทดกันหนักมากเช่นกัน อย่างอันนี้เขาบอกว่าแทดหล่อจริงๆอ่ะ กล้องฉันไหลไปตามแทดโดยอัตโนมัติเลย อยู่ๆฉันก็เผลอถ่ายแฟนแคมของแทดไปโดยไม่รู้ตัวเลยอ่ะ แต่ที่ทำเอาพี่สาวเกาหลีประทับใจกันแบบสุดๆ จนต้องชม ATLAS กันเต็มไทม์ไลน์เลยเนี่ยก็คือเรื่องของเพลง Bad Comedy ค่ะ เพราะว่าฟังทางออนไลน์ก็ว่าเพราะสุดๆแล้ว ยิ่งมาเจอศิลปินตัวจริงร้องให้ฟังกันแบบสดๆอีกเนี่ยมันก็ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่จนแฟนๆถึงกับบอกว่า Bad Comedy ดีจริงๆ อยากจะให้คะแนนดาว 500,000 ล้านคะแนนเลย ฉันชอบมากๆ Bad Comedy เป็นเพลงที่ดีมากๆเลย อารมณ์แบบโคตรของโคตรชอบเลยอะ แล้วไหนจะเซอร์ไพรส์ที่หนุ่มๆ ATLAS เตรียมมาอย่าง Bad Comedy เวอร์ชันเกาหลีอีก บอกเลยว่าการได้ฟังเพลงนี้ในบรรยากาศที่เกาหลีเนี่ยมันโคตรจะเข้ากันสุดๆเลย นี่คือเหตุผลที่ต้องเริ่มเป็นแฟนของ Atlas แล้ว ก็คือพวกเขาเนี่ยร้องเพลง Bad Comedy เวอร์ชันเกาหลีให้ฟังด้วยนี่แหละ แถมแฟนๆถึงกับขอร้องว่า ปีหน้ามาเจอกันที่เกาหลีอีกนะคะ ได้โปรดล่ะ นี่เป็นเพียงแค่คอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่พี่สาวเกาหลีเนี่ยได้พูดถึงน้องแทดหรือพี่ถาในงานสวัสดีโซไทย Festival 2025 กัน บอกเลยว่าไม่ว่าจะลุคไหนของน้องแทดเนี่ย ตอนนี้เขาก็ทำทั้งแฟนๆชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยใจละลายจนเดินเข้าด้อมกันไปเป็นแถวเลย แต่ทุกคนล่ะคะโดนน้องแทดหรือพี่ถาตกตอนไหนกันบ้างคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยโดนแทดตกทุกตอนจนงงหัวไม่ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ และถ้าทุกคนอยากให้พวกเราส่องคอมเมนต์ของใครในวงอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ฝากติดตามผลงานของแทดและ Atlas ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว้าว ช่องพวกเรายังมีคลิปสนุกๆให้ชมอีกเยอะเลยนะคะ คลิกคลิก